ตอนนี้ไป บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอให้โปรดตั้งใจสงบจิตให้เป็นสมาธิ เพื่อว่าการเจริญสมาธิย่อมมีผลกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน อย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะทำอารมณ์ให้ตั้งอยู่ในสติสัมปชัญญะที่เป็นกุศล แต่ว่าในอันดับแรกก่อนที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะทำอย่างอื่น ขอให้โปรดตั้งใจสงบ กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก ให้ใจเข้าให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ และนอกจากนั้น ก่อนที่จะภาวนาอะไร ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนตั้งใจพิจารณาขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เราเรียกกันว่าตัวเรา อันนี้ความจริงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่มีในเรา ทั้งนี้ก็เพราะว่าขันธ์ห้าคือร่างกายมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ มันเป็นทุกขังเมื่อขณะที่ทรงตัวอยู่ก็เป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาคือไม่สามารถจะบังคับมันได้ มันเมื่อในเมื่อมันจะเปลี่ยนแปลงหรือสลายตัว ฉะนั้นจึงถือว่าขันธ์ห้าเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรายังมีความผูกพันอยู่ในขันธ์ห้า ก็ชื่อว่าเราผูกพันอยู่ในความทุกข์ นี่การที่เราจะผูกพันอยู่ในขันธ์ห้าก็เพราะว่าเราถือว่าอัตภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา เราไม่ได้คิดถึงความจริงว่ามันจะต้องตาย ในเมื่อตายแล้วเราก็แบกมันไปไม่ได้ เราคือจิตไปแต่โดยเฉพาะถ้าเราคบความดี ความดีก็พาจิตไปแสวงหาที่ความสุขเกิด ถ้าเราคบความชั่วความชั่วก็เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ไปสู่นำไปสู่อบายภูมิ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธท่านพุทธบริษัทจึงคิดว่าการพอใจในกามสุขก็ดี หรือกรรมที่เป็นกุศลก็ดีอย่างนี้ ก็ชื่อว่ายังมีความสุขไม่ถึงที่สุด ถ้ามีความสุขถึงที่สุดที่เราจะพึงมีได้นั่นก็คือตั้งใจไปพระนิพพาน แต่สายที่เราจะไปนิพพานนั้นเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปฏิบัติอยู่แล้ว โดยการยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดา มีการให้ทานมีการรักษาศีลเจริญภาวนา นี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ นี่เป็นกรรมเบื้องต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จะต้องพยายามกำหนดไว้เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าทิ้งสมาธิจิต สมาธิ สมาธิจิตมีกำลังใหญ่ อารมณ์ใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านได้ก็เพราะอาศัยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตมีความสุขเป็นสมาธิดีแล้วก็พิจารณาขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาแล้วเป็นพื้นฐาน ครั้งนี้ก็เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานร่วมกัน การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นสมถภาวนา การพิจารณาขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาเป็นวิปัสสนาภาวนา สมถะเป็นตัวทรงอยู่แต่หากว่าหากว่าไม่มีวิปัสสนาญาณช่วยสมถะก็เสื่อมเสื่อมง่าย ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงใช้ การเจริญสมถะกับวิปัสสนาญาณร่วมกันเสมอ วิธีเจริญสมถะกับภาวนาร่วมกัน อันดับแรกก็ทำจิตให้สงบด้วยการภาวนาและพิจารณาและกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตมีความสุขสงบสงัดจากนิวรณ์ห้าก็พิจารณาขันธ์ห้า ถ้าหากว่าการพิจารณาฟั่นเฟือไปก็กลับมาภาวนาพิจารณาและกำหนดลมหายใจเข้าออกใหม่สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้จะมีผล สำหรับวันนี้ก็จะขอปรารภกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ในด้านของการเจริญฌาน เมื่อคืนนี้เราได้พูดกันถึงปฐมฌาน ตามสมควรแต่ความจริงมันก็ยังไม่จบ เพราะว่าปฐมฌานย่อมเป็นเป็นปัจจัยให้เราเกิดในพรหมโลก นี่การเจริญสมาธิเรามุ่งฌานเพื่อประโยชน์อะไร เพราะตั้งใจใจจิตทรงอยู่ในด้านของความดี นี่เราก็ไม่แน่ใจนักแต่เมื่อเวลาที่เราจะตาย ทุกขเวทนามันครอบงำกายจิตใจที่เข้าไปผูกพันกับกาย ก็จะมีอารมณ์กระสับกระส่ายไม่ทรงตัว นี้หากว่าเรามีจิต ตั้งอยู่ในสมาธิเล็กน้อยในขั้นคณิกะสมาธิและอุปจารสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิที่มีความงอนเง่นคลอนแคลน เวลาที่มีทุกขเวทนาหนักขณะที่เราป่วยจะตาย จิตใจเขาอาจจะคลายจากสมาธิเสียก็ได้ แล้วบางทีจะนำจิตเข้าไปยึดอารมณ์ที่เป็นอกุศล เพราะว่าการถูกทุกข์ทรมานเข้ามาบีบคั้นตนมากเกินไปเราก็จะคลายจากความดี เราหมองลงไปอย่างหน่อยเดียวเราก็ไปนรกได้ ในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตยึดเข้าถึงฌานสมาบัติเป็นสำคัญ อารมณ์ของฌานสมาบัติเราก็พูดมาแล้วว่ามีกี่ขั้น วันนี้ก็จะได้พูดถึงอานิสงส์ของการเจริญสมาธิ ขอย้ำอีกนิดหนึ่ง ว่าสมาธิที่เป็นฌานสมาบัติ ฌานสมาบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฐมฌาน ทรงอารมณ์ห้าประการคือหนึ่งวิตก นึกไว้ว่าเราจะทรงอารมณ์อะไร สมมติว่าเรานึกจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็นึกไว้เสมอเราไม่ขาดสาย วิจารรู้อยู่ว่าลมหายใจเข้าออกเข้าหรือออกเข้าออกเข้าหรือออกหายใจเข้าหรือหายใจออกหายใจยาวหรือหายใจสั้น หรือว่าถ้าเราจะภาวนานึกว่าจะภาวนานี่เป็นวิตก วิจารรู้อยู่ว่าภาวนาว่ายังไง แล้วต่อไปก็มีปีติคือความอิ่มใจซึ่งมีอาการห้าประการแต่ไม่สม่ำเสมอกัน บางคนก็มีอาการทั้งห้าอย่างบางคนก็มีอาการไม่ บางเป็นบางอย่างหรือบางครั้งบางคนไม่สัมผัสเลยก็มี เพราะจิตเข้าไปถึงฌานสมาบัติทันที แต่อาการห้าอย่างที่เราก็ควรจะรู้ในด้านปีติก็คือหนึ่งอาการขั้นแรกขนลุกขนพองสยองเกล้า สองมีน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโครง สี่มีอาการสั่นสะท้านเหมือนกับปลุกตัวหรือลอยขึ้นมาบนอากาศ ห้ามีอาการซาบซ่านสู้ซ่าตัวเบาคล้ายตัวไม่มีอะไร และมีอาการคล้ายร่างกายโตขึ้นและสูงขึ้นแต่จิตเป็นสุข นี่เป็นอาการของปีติ ข้อสี่จิตมีความสุขสดชื่นหรรษาไม่เคยปรากฏว่ามีความสุขใดๆปรากฏมาในกาลก่อน ห้าเอกัคคตารมณ์ทรงอารมณ์เป็นอันเดียวคือไม่สอดสายไปสู่อารมณ์อื่น นี่เป็นอันว่าปฐมฌานฌานที่หนึ่งมีอาการแบบนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจำไว้ให้ดี อย่าลืมอาการทั้งนี้เสียนั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เจริญสมาธิ จงอย่าหลงไหลใฝ่ฝันอย่าจะเห็นโน่นอย่าจะเห็นนี่ พอเห็นภาพแล้วอย่าติดในภาพภาพจะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นแสงสีจะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นเราอย่าสนใจ สนใจอย่างเดียวคือความสงบของจิต ถ้าเราไปติดในภาพแสงสีก็เป็นชื่อว่าเราเป็นผู้ทำลายความดีของอารมณ์จิตที่จะเข้าถึงฌานสมาบัติ เพราะฌานสมาบัติย่อมมองไม่เห็นแสงสีใดๆแต่มีจิตเป็นสุข ในบริการหนึ่งถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานเราก็จะมีความรู้สึกว่าหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส ลมหายใจเบาลงจิตเป็นสุขแต่เราไม่รำคาญในเสียง เสียงจะปรากฏเป็นประการใดก็ดีเราได้ยินหมดแต่ไม่รำคาญ สามารถเจริญภาวนาพิจารณากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกได้ตามปกติ นี่เป็นอาการของปฐมฌาน ถ้าบุคคลใดเข้าถึงปฐมฌานได้และเวลาจะตายจิตใจอยู่ในปฐมฌานตายแล้วไปเป็นพรหม แบ่งแยกออกไปสามชั้นด้วยกันคืออย่างหยาบตายแล้วเป็นพรหมชั้นที่หนึ่ง อย่างกลางเป็นพรหมชั้นที่สอง อย่างละเอียดเป็นพรหมชั้นที่สาม แต่มันก็ไม่แน่นักว่าเราจะไปเป็นพรหมได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าขณะที่เราทรงจิต ขณะที่จิตทรงตัวอยู่ในขณะนี้ ว่าเป็นใต้ปฐมฌานในการบางครั้งบางครั้งก็ไม่ได้ทีนี้มีความจำเป็นที่ต้องฝึกกำหนดเวลาไว้เสมอ ว่าปฐมฌานไม่เกิดขึ้นในขณะใดเราต้องตั้งใจทรงเวลาไว้ตามขอบเขตจำกัดอันนี้ต้องฝึกเป็นกรณีพิเศษหัดตั้งเวลาน้อยๆแต่หากว่าเราไม่ฝึกไว้อย่างนี้เมื่อเวลาทุกขเวทนามันครอบงำหนัก ถึงแม้ว่าจิตเราจะเข้าไม่ถึงปฐมฌานแต่อารมณ์ที่ยังมีอยู่ หมายความว่าอาจจะทรงอารมณ์ได้เพียงแค่คณิกะสมาธิรูปจารสมาธิ เพียงมีสมาธิเล็กน้อยได้บ้างไม่ได้บ้างเผลอไปบ้าง มีอารมณ์ฟุ้งซ่านกระสับกระส่ายไปตามอำนาจของทุกขเวทนาที่เกิดกับกายบ้าง บางคราวก็มีอารมณ์สงบสงัดบ้างแต่ไม่ถึงฌานสมาบัติ อันนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคก็กล่าวว่ายังเป็นปัจจัยให้เกิดผล เพื่อสามารถจะนำจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านพุทธศาสนิกชนให้เข้าถึงจุดของความสุขคือสวรรค์ได้ นี่ความจริงเราตั้งใจไปนิพพาน แต่แต่ว่าเราก็อย่าประมาท เพราะจิตของเรายังไม่เข้าถึงจุดหมายปลายทางก็สามารถทำลายปลายทางก็สามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ เราก็จำเป็นจะต้องหาที่พักไว้ก่อนนั่นก็คือสวรรค์เป็นอย่างน้อย ถ้าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์อยู่ในขั้นคณิกะสมาธิก็ดี หรืออุปจารสมาธิก็ดี ในระหว่างก่อนตายได้บ้างไม่ได้บ้างเผลอไปบ้างทรงได้บ้าง แต่ก็ตามธรรมดาของคนที่จะตายเมื่อในเมื่อมีทุกขเวทนาสาหัส แต่เวลาที่จะตายจริงๆอารมณ์มันจะคลายชั่วขณะหนึ่ง ก่อนน่าจะตาย อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอาการทุกขเวทนามันจะคลายตัว แต่ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่คนจะตาย เมื่อทุกขเวทนาคลายตัวในเมื่อเรามีอารมณ์ฌานสมาบัติไม่มีสมาธิเคยฝึกฌานสมาบัติไม่มีสมาธิเคยฝึกมา ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ถึงฌานสมาบัติในขณะนั้นก็สามารถรักษาอารมณ์ที่เป็นอุปจารสมาธิและคณิกาสมาธิไว้ได้การทรงอารมณ์ที่เป็นอุปจารสมาธิและคณิกาสมาธิ อย่างนี้ ตายแล้วสามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้ ดูตัวอย่างมัตตกุณฑลีเทพบุตร ซึ่งขณะที่เป็นมนุษย์ไม่เคยประกอบความดี เพราะพ่อเป็นคนขี้เหนียว เมื่อเวลาป่วยไข้ไม่สบายหมดที่พึ่ง เธอจึงได้พยายามนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ เมื่อตายจากความมาเป็นมนุษย์ไปก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองอยู่ มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร นี่อำนาจของการคุมอารมณ์ไว้ในกุศลด้านสมาธิเล็กน้อย และอีกท่านหนึ่งก็นั่นก็คือสุปฏิทิตาเทพบุตร เวลาที่เป็นมนุษย์สร้างแต่ความชั่วไม่เคยสร้างความดี บาปกรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างเธอทำทั้งหมด แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตเกิดในสมัยนั้นทรงโปรด เธอก็ไม่สนใจทำปาณาติบาตตั้งแต่เล็กคุ้มใหญ่จนกว่าจะถึงวันตาย แต่เวลาที่จะตายจริงๆเมื่อจิตหมดที่พึ่งทุกขเวทนาไม่ครอบงำหนัก เธอก็นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่เราสมาทานกันบ้าง ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะซึ่งเป็นพระข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น นี่เวลาตั้งนะโมต้องนึกอย่างนี้นึกด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆด้วยความจางตั้งใจจริงเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เมื่อเธอตายจากคนบาปหนักไม่สามารถจะตามเธอได้เพราะเวลาจะตายจิตเป็นกุศล เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร ต่อมาได้สดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารในอุณหิตวิชัยสูตร พอจบลงเธอก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล เป็นอันว่าบาปอกุศลทั้งหมดไม่มีโอกาสจะให้ผล นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาบาสกอุบาสิกา การเจริญสมาธิจิตย่อมมีผลอย่างนี้ แต่ว่าเรายังดีกว่าเทวดาทั้งสอง เพราะทำบุญมาทุกอย่างฝึกจิตอยู่ในด้านของกุศล แต่ถ้าว่าขบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจงอย่าพอใจแค่สวรรค์ ควรตั้งใจมุ่งพระนิพพานเป็นที่สุด เพราะว่าแต่การตายจากความเป็นมนุษย์ก็ดีถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือเกิดเป็นพรหมก็ยังไม่ถึงที่สุดของความทุกข์ เราจะเข้าจุดถึงความสุขได้จริงๆนั่นก็คือพระนิพพาน ในการจะเข้าถึงพระนิพพานได้เราทำยังไง อาการที่เข้าถึงพระนิพพานได้ก็พิจารณาขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาแล้วจนกระทั่งมีอารมณ์เคยชิน จนกระทั่งเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราด้วยปัญญาแท้ ยังเห็นว่าทรัพย์ประสบสมบัติทั้งหลายในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา เราไม่ต้องการจะยึดถือมันต่อไปจิตใจของเรานี้นั้นต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน แต่ผลนั้นนี้จะขอกล่าวในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณา